สวัสดีค่ะมาดามวันนี้นะคะ วันนี้จะพาท่านนะคะมาชมการผสมดินนะคะ เพื่อนำไปปลูกดอกไม้ต้นไม้กระถางนะคะ ที่เขตตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ มาชมกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็จะเป็นดินภูเขาไฟ มีขี้เลื่อยนะคะที่ต้องผสมเข้าไปกับดินภูเขาไฟ คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน ก็ใช้จอบนะคะ ในการผสม และที่สำคัญก็คือต้องมีปุ๋ยคอก เป็นปุ๋ยขี้วัวหรือว่าปุ๋ยขี้ควายก็ได้ คลุกเข้าไปกับดินแดงนะคะ หรือที่ชาวจังหวัดศรีสะเกษเขตอำเภอขุนหาญเรียกว่า ดินภูเขาไฟ ก็จะมีส่วนผสมขี้เลื่อย ปุ๋ยคอกวัวหรือว่าขี้ควายก็ได้ แล้วก็มีกาบมะพร้าว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะสับแบบนี้เพื่อให้ดินร่วนซุย ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 10 นาที ก็สามารถนำไปปลูกในกระถางได้ เราก็ต้องทำให้ดินแตก และส่วนผสมต่างๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะผสมดินแบบนี้ เพื่อให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตที่ดี ก็จะเน้นใส่ปุ๋ยให้เยอะหน่อยนะคะ ก็จะใช้จอบนะคะ คลุกเคล้าไปให้ทั่ว ดินภูเขาไฟถือว่าเป็นดินที่มีความสมบูรณ์ที่สุด ในเขตจังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่อำเภอขุนหาญอำเภอกันทราลักษณ์และอำเภอศรีรัตนะ มี3อำเภอที่ผ่านการรับรอง GI ของจังหวัดศรีสะเกษสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะคลุกเคล้าจนกว่าได้ที่ ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาที สามารถที่จะนำดินไปใส่กระถางได้เลย นี่วันก็จะเพิ่มขี้เลื่อยไปนะคะ และปุ๋ยกาบมะพร้าว ที่สำคัญก็คือจะใช้ปุ๋ยคอกเยอะหน่อย ในการปลูกผัก กระถางหรือว่าดอกไม้กระถาง จะทำให้ผัก และดอกไม้กระถาง มีความเจริญเติบโต มาก ตอนนี้ดินเริ่มร่วนซุยแล้วนะคะ ก็จะใช้จอบนะคะ ในการผสมดิน และปุ๋ยต่างๆ กาบมะพร้าวขี้เลื่อยให้เข้ากัน ดินภูเขาไฟก็จะเป็นดินสีแดงลักษณะนี้ ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ ก็จะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ จนกว่า จะเข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ มันก็พาท่านนะคะมาชมดินภูเขาไฟ และ คลุกเคล้าดินนะคะ ให้เข้ากันกับปุ๋ยกาบมะพร้าวและ ขี้เลื่อยนะคะ และ มีแกลบด้วยนะคะนิดหน่อย เพื่อให้ ต้นไม้ดอกไม้ ที่จะลงปลูก มีความสวยงาม และได้รับ ปุ๋ยอย่าง เพียงพอ ค่ะแล้วก็จะสับดินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าดินจะร่วนซุย ดินที่เป็นก้อนแบบนี้ก้อนใหญ่ๆแล้วก็จะสับให้ดิน เป็นก้อนเล็กๆนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นวิธีผสมดินที่เขต ตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อที่จะนำไปปลูกผัก และ พืชพันธุ์ต่างๆนะคะก็จะใช้ วิธีคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะนำ ดินนี้ค่ะที่ผสมแล้วไปใส่ในกระถาง ปลูกผัก หรือว่าปลูกพวกดอกไม้ต่างๆนะคะ ค่ะนี่ก็จะได้ที่แล้วนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน10 นาทีนะคะ สามารถที่จะนำดินนะคะที่คลุกเคล้ากันแบบนี้นะคะ ผสม ส่วนต่างๆ ให้เข้ากัน ค่ะวันนี้มาดามวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะมาดามวันนี้จะได้พาท่านนะคะ มาชมการปลูกต้นไม้นะคะ ค่ะวันนี้มันขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ